หลายคนที่เคยเล่นเกม Bramble the Mountain King ก็คงจะพบเห็นบอสตัวนี้ครับ เรานั้นก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงบอสหรือตำนานเรื่องนี้ นั่นก็คือตำนานของปีศาจไวโอลิน ที่เรานั้นเห็นว่ามันโผล่ขึ้นมาจากในหนองน้ำจนน่าตกใจน่ากลัว และตื่นเต้นกับการเล่นในครั้งนั้นสุดๆกันเลยล่ะครับ เรียกได้ว่าปีศาจหรือบอสตัวนี้เนี่ยนะครับกลายเป็น signature ของเกมเลยก็ว่าได้ครับ เพราะตั้งแต่เกมเปิดมานั้นเนี่ยเราจะได้เห็นบอสตัวนี้โลดแล่นในโลกอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมาย และ Anidex Play นะก็จะหยิบยกตำนานนี้ขึ้นมา ซึ่งก็คงจะไม่พ้นบอสที่น่ากลัวที่สุดอย่างตัวของ Nacken ที่นอกจากจะมีเรื่องเล่าในเกมแล้วเนี่ยในชีวิตจริงๆของเราตำนาน Nacken เนี่ยก็ยังโด่งดังไม่แพ้กันครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังรับชมกันเนี่ยยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Anidex Play เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราเอาล่ะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปติดตามรับฟังรับชมกันได้เลยฮะ Nacken หรือตำนานผีสีไวโอลินนั้นในเกมเราจะได้เห็นตัวของ Nacken กำลังเล่นไวโอลินจนเรานั้นนะครับจะต้องเต้นตามเสียงของดนตรีด้วยท่าทางแปลกๆแต่ก็ดูเหมือนว่าเสียงเพลงนี้เองนะครับมันจะค่อยๆพาเราไปสู่สถานที่ในป่าลึกหรือโซนที่ตัวของ Nacken นั้นอาศัยอยู่ด้วยจากตัวเกมนั่นเองครับก็ได้มีการเล่าประวัติเกี่ยวกับ Nacken ไว้ดังต่อไปนี้นะ Nacken นั่นเองครับเขาเป็นเพียงแค่ชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งในหมู่บ้านซึ่งเขานั้นเองชอบเล่นไวโอลินเป็นชีวิตจิตใจแต่ผู้คนในหมู่บ้านนั้นนะครับก็ต่างไม่เห็นถึงความสามารถทางด้านดนตรีของเขาเลยแถมผู้คนเหล่านั้นเนี่ยก็ยังมองว่า Nacken เป็นคนที่อ่อนแอและมักจะมีการกลั่นแกล้งตัวของ Nacken อยู่เสมอๆครับถึงแบบนั้นเองแล้วนะก็ดูเหมือนว่า Nacken นั้นจะตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอนั้นเนี่ยไม่เคยดูถูกดูแคลนตัวของ Nacken เลยเขานั้นนั่นเองพยายามจะใช้ชีวิตธรรมดาตามปกติในหมู่บ้านเรื่อยๆจนอยู่มาวันหนึ่งครับผู้คนในหมู่บ้านก็ได้มีการกลั่นแกล้ง Nacken นั้นรุนแรงมากขึ้นซึ่งทำให้ Nacken นั้นเริ่มรู้สึกโกรธแค้นนะครับที่ตัวเองนั้นโดนกลั่นแกล้งในที่สุดแล้วความอดทนของ Nacken ก็ถึงขีดสุดครับ Nacken ได้เข้าไปหมู่บ้านและได้ทำการเล่นไวโอลินด้วยบทเพลงแห่งคำสาปบางอย่างจนทำให้คนในหมู่บ้านนั้นเริ่มขยับร่างกายแล้วก็เต้นตามบทเพลงของ Nacken แต่ก็ดูเหมือนว่าการเต้นนั้นจะไม่ใช่การเต้นธรรมดาครับชาวบ้านต่างเริ่มเต้นด้วยท่าทางแปลกๆกันอย่างบ้าคลั่งครับจนการเต้นนั้นทำให้ร่างกายและกระดูกนั้นรับภาระไม่ไหวร่างกายของคนในหมู่บ้านค่อยๆฉีกขาดและแตกหักออกมาคนแล้วคนเล่าแหละครับจนเมื่อเวลาผ่านไปผู้คนนั้นนะครับก็ค่อยๆเริ่มล้มตายกันเรื่อยๆในที่สุดแล้วคนในหมู่บ้านก็ได้ตายไปจนหมดไม่เว้นแม้แต่คนที่ Nacken แอบชอบเองก็ตามครับและด้วยความโศกเศร้าเสียใจครั้งนั้นเอง Nacken จึงได้อุ้มพาศพคนรักของเขานั้นออกมาจากหมู่บ้านแล้วก็ได้มาอาศัยอยู่ตามหนองน้ำในป่าลึกครับรวมไปถึงเขานั้นยังคอยหลอกล่อผู้ที่เดินทางผ่านไปมาแถวนั้นด้วยบทเพลงต้องห้ามอยู่เสมอนี่เองนะครับมันก็เป็นตำนานคร่าวๆของ Nacken ที่ตัวเกมนั้นได้เล่าออกมาซึ่งเราเองเนี่ยก็อยากรู้นะครับว่า Nacken นั้นมันมีเรื่องเล่าจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันนั้นนะครับเป็นเพียงแค่บทในเกมซึ่งผมนั้นเองนะครับก็ได้ทำการไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติของ Nacken มันจึงทำให้เรารู้แหละครับว่าเรื่องราวของ Nacken นั้นมีเรื่องเล่าจริงๆที่คล้ายๆกันอยู่ไม่ได้แต่งขึ้นมาแต่ภายในเกมเท่านั้นครับแต่เรื่องราวของ Nacken เนี่ยไม่ได้ถูกเขียนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของ Nacken โดยตรงนะแต่มันนั้นนะครับจะมีอยู่ในเนื้อเรื่องจากตำนานเรื่องอื่นๆที่มีการกล่าวถึงเรื่องราวของ Näcken เข้าไปอยู่ในหลาย ๆ เรื่องกันเลยล่ะครับซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับ Näcken เนี่ยจะเป็นเรื่องราวตามตำนานนิทานพื้นบ้านของแถบสแกนดิเนเวียโดยเฉพาะโซนฝั่งสวีเดนและเดนมาร์กในตัวของนิทานต่างๆในแต่ละพื้นที่เรื่องเล่านั้นเองนะครับก็จะมีเนื้อเรื่องใกล้เคียงกันแต่อาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่เท่านั้นเองครับ Näcken หรือสามารถอ่านสั้นๆได้อีกอันหนึ่งก็คือนิกส์นั่นเองครับเรานั้นจะขอเรียกว่า Näcken เหมือนเดิมแล้วกันเพื่อความคุ้นหูนะเพื่อไม่ให้คนดูนั้นสับสนแล้วก็มึนงงกับตัวของชื่อกันมากกว่านี้ในข้อมูลที่เราหามานั้น Näcken จะถูกพูดถึงว่าเขานั้นเป็นพรายน้ำเพศชายหรือบางที่เนี่ยก็จะบอกว่าเขานั้นเป็นเทพแห่งน้ำหรือผู้ที่คอยปกปักรักษาทะเลสาบอะไรทำนองนี้อยู่ครับซึ่งเรื่องราวของเขาเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับไวโอลินเหมือนกันในหลาย ๆ ที่เมื่อ Näcken นั้นได้เล่นไวโอลินเขานั้นก็จะสามารถดึงดูดผู้คนที่ได้ยินเสียงโดยผู้คนนั้นก็จะคอยเต้นตามเสียงเพลงหรือเดินไปยังแม่น้ำหรือคลองที่ Näcken นั้นอาศัยอยู่นั่นแหละครับจากข้อมูลที่ได้มีการบอกไว้นะครับว่า Näcken นั้นเนี่ยมีรูปร่างนั้นไม่แน่นอนบางทีแล้วอาจจะมีรูปร่างลักษณะเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีผมยาวหรือไม่งั้นเนี่ยก็สามารถปรากฏนะครับเป็นชายชราที่มีหนวดเครายาวก็เป็นไปได้ผมของ Näcken นั้นสีจะออกไปทางสีบรอนซ์ทองหรือไม่ก็ออกไปทางสีเขียวไปเลยลักษณะนิสัยของ Näcken นี้เองนะครับก็คล้ายๆกับที่ตัวเกมเล่าคือมักจะชอบหลอกล่อผู้คนด้วยเสียงดนตรีของเขาเพื่อให้ผู้คนเหล่านั้นนั้นเข้าไปหาตนหรือไม่นั่นเองนะครับก็ทำให้จมน้ำจนถึงแก่ชีวิตในบางตำนานเนี่ยก็ได้บอกว่าตัวของ Näcken นะครับได้นำพาอันตรายต่างๆไปสู่ใครก็ตามที่เดินไปในบริเวณแถวนั้นอีกด้วยโดยเฉพาะตัวของเด็กๆครับที่มักจะโดนหลอกล่ออยู่บ่อยครั้งเป็นพิเศษเอาล่ะครับพูดถึงลักษณะในตำนานมาพอสมควรทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการป้องกันตัวจากตัวของ Näcken กันบ้างดีกว่าวิธีการป้องกันตัวจาก Näcken เนี่ยก็ได้มีการบอกข้อมูลเอาไว้อีกด้วยนะว่าเรานั้นสามารถป้องกันตัวจาก Näcken ได้ซึ่งวิธีการป้องกันนั้นก็มีอยู่ด้วยกันหลายวิธีครับโดยเรานั้นจะขอยกมาตามนี้ละกันวิธีที่ 1 ถ้าหากเรานั้นใส่เสื้อผ้ากลับด้านโดยให้เรานั้นนะครับเอาเสื้อด้านในนั้นพลิกมาไว้ด้านนอกข้อที่ 2 ก็คือการถือวัตถุที่เป็นเหล็กครับข้อที่ 3 การสวดมนต์ข้อที่ 4 การเรียกชื่อ Näcken บ่อยๆซ้ำๆวิธีการกล่าวมาข้างต้นนั่นเองนะครับก็จะสามารถช่วยปกป้อง Näcken ได้ส่วนหนึ่งแต่ถ้าดีที่สุดเนี่ยก็คืออย่าไปบริเวณหนองน้ำในช่วงวันพฤหัสหรือช่วงกลางฤดูร้อนรวมไปถึงไม่ต้องไปแถวป่านะครับที่มีหนองน้ำเป็นการดีที่สุดครับส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงป้องกันตัวของ Näcken ได้นั่นเองผมนั้นก็พยายามหาข้อมูลมาเพิ่มเติมแต่เรานั้นก็ไม่ได้พบข้อมูลอะไรมากมายว่าทำไมจะต้องทำแบบนั้นนะหรืออาจจะเป็นเพียงแค่คำพูดจากคนโบราณที่คอยพูดต่อๆกันมาเหมือนกับประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มีคำสอนจากคนเฒ่าคนแก่อย่างเช่นห้ามหวีผมหน้ากระจกตอนเที่ยงคืนห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนหรืออะไรทำนองนี้ครับซึ่งคำสอนต่างๆเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วคนเฒ่าคนแก่นะครับก็อาจจะเป็นห่วงนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนนั้นมันค่อนข้างมืดเลยอาจจะเกิดอันตรายขึ้นในอีกมุมนึงเนี่ยก็เลยมีเรื่องราวต่างๆนั้นมาคอยสอนลูกหลานนะครับเป็นกลอุบายก็เป็นไปได้ซึ่งก็อาจจะเป็นวิธีเดียวกันนะครับในการป้องกัน Näcken แล้วก็เป็นการส่งต่อคำพูดมาและยิ่งหนองน้ำในสมัยก่อนนั่นเองครับก็จะยิ่งอยู่ห่างตาผู้คนบ้างในหลาย ๆ ที่มันจึงทำให้ยากต่อการมองเห็นแล้วก็อาจจะทำให้เด็ก ๆ หลาย ๆ คนเนี่ยเสียชีวิตจากการจมน้ำได้ครับซึ่งพอเราพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าถามว่ามีการพิสูจน์ถึงการมีตัวตนอยู่จริงของ Näcken แล้วหรือไม่ก็ต้องขอบอกไว้นะครับว่าเรื่องราวต่างๆนั้นยังไม่ได้มีการพิสูจน์ว่า Näcken นั้นมีตัวตนจริงอยู่หรือเปล่าหรือว่าเรื่องราวนั้นเป็นเพียงแค่นิทานเตือนใจก็เป็นไปได้ครับยังไงเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานั้นรับฟังพอเอาไปความบันเทิงก็เท่านั้นแหละครับทางนี้ทางนั้นเองนะครับตัวเกมเนี่ยก็ได้ present ตัวของ Näcken ออกมาค่อนข้างน่าจดจำอย่างที่เรานั้นได้บอกไปครับเพราะตัวของ Näcken นั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น signature ที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเห็นผ่านคลิป short นะหรือแม้กระทั่งการให้ demo มาเล่นนั่นเองนะครับตัวของ Nacken ก็ได้มีบทบาทในการเป็นตัวชูโรงให้เราเล่นในช่วง demo อีกด้วยทำให้ผู้คนนั้นนะครับสนใจตัวเกมนี้มากยิ่งขึ้นเราก็ต้องคงปฏิเสธไม่ได้แหละครับว่าตัวตนของ Nacken นั้นเป็นอีกหนึ่งบทบาทนะครับที่ทำให้เกม The Bramble The Mountain King นั้นถูกนำไปพูดถึงนะครับในวงกว้างนั่นเองครับซึ่งก็ต้องให้เครดิตพี่แกนะเพราะว่าพี่แกนั้นก็มีเสน่ห์จริงๆส่วนวิธีการต่อสู้นะครับรวมไปถึงวิธีการกำจัดตัวของ Nacken การผ่านด่านต่างๆเนี่ยเรานั้นนะครับได้ทำไว้ในวิธีฆ่าบอสทั้ง 6 ตัวจากเกม Bramble The Mountain King กันแล้วนะสามารถไปดูกันได้เลยครับเอาละครับและนี่เองนะก็เป็นข้อมูลต่างๆที่เรานั้นพอจะหามาได้สำหรับเรื่องราวของ Nacken เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับชอบเรื่องราวของ Nacken กันหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยมีเรื่องเล่าจากคุณปู่คุณย่าที่น่าสนใจหรือมีอะไรคล้ายๆกับ Nacken เนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกเราไว้ได้เลยนะรวมไปถึงตรงนี้นั่นเองนะครับเรานั้นก็เรียกได้ว่าใหม่มากในการเข้ามาทำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเกมถ้าเกิดตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆอยากจะมีจุดที่แนะนำทางเรานะก็ยินดีนะครับแล้วก็น้อมรับคำแนะนำนั้นอีกด้วยทางเราจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้อีกด้วยสำหรับวันนี้เวลาของพวกเราหมดลงเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ